สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้ป้าแหม่มกะจะพาพี่พาน้องเฮามาเข้าครัวคือเก่าเนาะจ้ะ เมนูมื้อนี้ป้าแหม่มก็จะพามายำวุ้นเส้นเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งกันเลยจ้ะว่า สูตรยำวุ้นเส้นของป้าแหม่มจะใส่หยังแหน่เนาะ จ้ะในนี้เฮาก็จะมีพริกเนาะค่ะ มีพริก มีน้ำตาล มีผงปรุงรสเนาะ แล้วก็มีอันชูรสนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าในผงปรุงรสเฮาก็ชูรสหลายอยู่แล้วเนาะ ป้าแหม่มก็จะมาใส่น้ำมะนาวลงไปเนาะ ส่วนผู้ใดเฮ็ดแบบใดจะใส่อิหยังก่อนนั่นก็แล้วแต่วิธีการปรุงอาหารของไผของมันเนาะจ้ะเนาะ ป้าแหม่มก็จะใส่บักนาวลงไปจ้ะ ก็จะคนเนาะ คนให้น้ำตาลมันละลายจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมาชิมเบิ่งว่ารสชาติมันได้ที่หรือยังเนาะ เค็มเปรี้ยวหวานได้ที่หรือยังเนาะ ขาดหวานนิดหน่อยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวขอเติมน้ำตาลลงไปอีกจักนิดนึงเนาะค่ะ จากนั้นเราก็จะมาใส่กระเทียมดองเนาะค่ะเนาะ กระเทียมดอง แล้วก็เติมพริกอีกนิดนึงเนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้มันเพียงแต่พริกมันติดอันนั้นมาเนาะ มันยังบ่เผ็ดเนาะค่ะ คนให้เข้ากันเนาะ เบิ่งน้ำยำของป้าแหม่มเด้อค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ หน้าตา พอเราปรุงน้ำยำแล้วเนาะ เราชิมได้รสชาติแล้ว เราก็จะมาใส่ อันนี้คือกุ้งเด้อจ้ะเด้อ กุ้งป้าแหม่มลวกไว้แล้วเนาะ แล้วก็หมูสับเนาะ เราก็จะมาเทลงเลยจ้ะ จะมาคนทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ เปรี้ยวหวานได้ที่แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ก็จะมาเติมน้ำตาลเนาะ เพราะว่าป้าแหม่มชิมเบิ่งแล้วมันจะมีรสจืดนิดนึงเนาะ เราเติมน้ำตาลน้ำปลาเข้าไปอีก จากนั้นเราก็จะมาใส่มีบะเขือเทศเนาะค่ะ อันนี้เป็นลูกเล็กเนาะ เราจะมาใส่ลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลูกใหญ่เนาะ ป้าแหม่มหั่นเป็นชิ้นๆไว้เนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ส่วนตัวนี้เนาะจะเป็นเซเลอรี่เนาะ หรือว่าต้นอิหยังเนาะบ้านเฮาเนาะ ต้นขึ้นฉ่ายเนาะ ขึ้นฉ่าย แล้วก็หอมหัวใหญ่เนาะค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่เลยเนาะ แล้วเฮาก็จะมาใส่วุ้นเส้นเนาะจ้ะเนาะ ลงไปเนาะ ใส่วุ้นเส้นลงไปเลย เสร็จแล้วก็จะมาคนทุกอย่างให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ กะละมังพาหล่นตกจากอันนี้บ่ได้กินซะเนาะ พี่น้อง ต้องรีบทำแล้วก็รีบกินเนาะค่ะ บ่รีบกินบ่ได้เดี๋ยวเนาะ เพราะว่าอากาศมันหนาวแฮงเนาะ เดี๋ยวเขาจะจับโตเป็นไข้เนาะ มันจะบ่อร่อยเนาะค่ะ เพราะว่ามันมีอันความมันของกุ้งเนาะ ของกุ้งแล้วก็หมูเนาะ มันจะเฮ็ดให้จับโตเป็นก้อนเป็นแข็ง มันจะบ่อร่อยเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็ใส่ผักชีจีนที่เราหั่นไว้เนาะ ลงไปเนาะค่ะ แนมเห็นกันบ่เนาะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ยำวุ้นเส้นสูตรของป้าแหม่มกะหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ถ้าคลิปนี้กะพี่ๆ น้องๆ เนาะ ผ่านเข้ามาได้รับชมแล้วกะขอฝากคลิปแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าแหม่มค่า Channel จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปออกมาให้พี่ๆ น้องๆ ของเฮาได้รับชมเนาะ หรือว่าคลิปมีข้อติชมแนวใดจะให้ปรับปรุงไปแบบใดกะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อ ป้าแหม่มก็พร้อมที่จะน้อมรับเนาะ แล้วก็เอาไปปรับปรุงให้มันดีออกมาต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็จะจบไว้แต่เพียงนี้จ้า ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ